สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาครับ แล้วก็ FC ทางสปป.ลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ประจำวันพุธที่ 11 มกราคมนะครับ สำหรับลาวพัฒนารอบที่แล้วเด่นตัวเน้นไม่มานะครับ มาชุดเต็ม มาเจาะนะครับ เจาะทั้งลาวพัฒนา 6 ตัวและลาวพัฒนา 4 ตัวนะครับ รอบที่แล้ววิธีการออกแตกต่างจากงวดเก่านะครับ ถ้างวดเก่าถ้าใครสังเกตดูดีก็คือจะจับเลข จับลูกบอลไว้ใน โหลก่อนครับ แล้วก็หมุน แต่รอบนี้คือจับ 0 ถึง 9 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ ไว้ใน 6 หลักเลยนะครับ ไว้ใน 6 หลักเลยเนาะ ก็สังเกตน้องปีนึงมีสักครั้งนึงบ้างที่ออกลักษณะนี้ผมไม่ทราบตรงกับวันอะไรนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าการแก้ตัวว่าออกใหม่แล้วจะไม่เข้านะ คืออธิบายฟังเฉยว่า วิธีการออกแตกต่างจากเดิมเฉยนะครับสำหรับลาวพัฒนาลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อแล้วกันครับ รอบที่แล้วผลที่ออกมาคืออะไรนะ 3 สักครู่ครับ 37463 37463 นะครับ 1 แต้มมาอีกแล้วแต่หลังๆมา 1 แต้มไม่โผล่เบิ้ลสักที ก็ ชอบ 1 ครับชอบ 1 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 1 ครับเนาะวิ่งบนรุ่นล่าง 1 ท่านใดชอบแนวทางเลขที่ผมวางเชิญตามนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับเด่นสุด 1 ครับ เนาะวิ่งบนรุ่นล่าง 1 ครับ ก็ชุดเต็มครับ15689ครับ15689ชุดเต็มผมจะตัดให้เหลือ 6 หางที่ผมชอบและ 3 หางที่ชอบมากเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังรันต่อไป เนาะรันต่อไปรอบที่แล้วเด่นอาจจะไม่มาแต่ชุดเจาะมานะครับชุดเจาะชุดเต็มมา316ครับผม ขอประทานโทษครับ15 16 15 16 19ครับ15 16 19 58 59 89ครับ มัด6เข้าไปครับผม เฮ้ย6996ก็สวยนะพูดถึงเนี่ย59เอา69แทนเป็นตัวชอบแล้วกัน59ทิ้งไปกันเอา69ส่วน100เอา9แทน6เลยกันนะครับ ก็3หางที่ผมชอบก็จะมี16 19 69ครับผม ก็ 3 ตัวครับ 915 916 919 911 958 996 966 แล้วก็ 986 ครับ ขอประทานโทษครับ 969 966 989 988 นะครับ ก็ชอบอย่างไรเล่นอย่างนั้นนะครับ ขอให้มาครับ ขอให้เด้ง ขอให้โดนครับ สวัสดีครับ